สวัสดีค่ะ ชื่อ Dew นะคะ ตอนนี้เรียนอยู่ที่ Queen Mary University of London ค่ะ สาขา MSc Management วันนี้นะคะก็จะพาไปทัวร์มหาวิทยาลัยกันค่ะ campus นี้ชื่อว่า campus Mile End ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
มาเริ่มกันที่หน้ามหาวิทยาลัยกันเลยนะคะ นี่ก็คือตึก Queen Building นะคะ มีไว้สำหรับทำกิจกรรมใหญ่ต่างๆ รวมถึงงานรับปริญญานั่นเองค่ะ campus ที่ Mile End นะคะ จะมีนักเรียนทั้ง undergrad นะคะ แล้วก็ postgrad นะคะ ก็จะได้เรียนรวมกันเลยค่ะ Facility ที่นี่นะคะก็มีครบมากมายเช่นกันนะคะ มีทั้ง Library Fitness โรงอาหาร คาเฟ่ที่เตรียมให้สำหรับนักเรียนทุกคนนะคะ ได้มานั่งพักผ่อน และก็มีอาหารขนมมากมายเลยค่ะ ราคาน่ารักสุดๆ ตึก Business School ของที่นี่นะคะ มีชื่อว่าตึก Bancroft นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศระหว่างเรียนนะคะ นักเรียนสาขา Management ของเราเนี่ยมีประมาณ100กว่าคนเลยค่ะ ห้องเรียนที่นี่ใหญ่และก็กว้างมากๆ
หากใครสนใจจะมาเรียนต่อประเทศอังกฤษสามารถปรึกษาพี่ๆ SIUK ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายได้เลยนะคะ บ๊ายบาย